สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถเกร้าท์ติ้งนะฮะนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นนะครับลูกค้าครับมาแนะนำให้ชมกันนะครับแล้วก็เจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นรถเกร้าท์ติ้งนะฮะที่มีขนาด 5 ตันครึ่งนะครับลูกค้าครับเทียบกับตัวแมคโคร 5 ตันครึ่งทั่วไปได้เลยนะแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวยี่ห้อของเขาเนี่ยตัวนี้นะฮะก็จะเป็นรถเกร้าท์ติ้งของยี่ห้อ WATANABE นั่นเองนะครับตัวนี้นะครับเป็นรุ่น GM นะฮะ WIT นะฮะ 55-2 นะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเพิ่งเข้ามานะฮะตัวนี้นะครับส่วนร้อนๆเลยถ้าเกิดท่านใดที่แบบว่ากำลังตามหารถเกร้าท์ติ้งที่แบบว่าใช้งานในไซต์งานก่อสร้างนะฮะใช้งานในเมืองนะฮะแล้วก็ต้องการขนาดที่มันค่อนข้างกระทัดรัดนะฮะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่นะฮะแล้วก็จะตัวเกร้าท์ติ้งตัวนี้นะแน่นอนนะครับแท็กนะฮะของเขาเนี่ยก็จะมาพร้อมกับแท็กยางแบบนี้เลยนะครับเดินพื้นปูนนะฮะพื้นถนนแบบนี้เนี่ยได้สบายๆเลยนะครับแล้วก็พวกเฟรมนะฮะช่วงล่างของเขาเนี่ยก็มาสวยมากๆนะตัวนี้นะครับผ่านด้านนะครับมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะก็ถือว่าดีมากๆนะเพราะว่าเวลาทำงานเนี่ยถ้าเกิดมีผานดันช่วยนะฮะมีขาช้างช่วยเนี่ยเวลาทำงานเนี่ยเขาก็จะทำงานได้นิ่งมากๆเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ นะครับสวยนะคันนี้นะครับเดี๋ยวพาดูสภาพรอบคันของเขากันก่อนนะครับนี่นะฮะ นะครับ สภาพรอบคันนะครับ นี่หน้าตาของเขาจะประมาณนี้นะครับสายนะฮะอันนี้น่าจะเป็นสายปูนนะครับถ้าผมเข้าใจไม่ผิดนะสายปูนเนี่ยก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ ก้านนะครับมาสวยๆแบบนี้เลยนะครับพวกรอยร้าวนะฮะรอยหักรอยเสียหายรอยดำของเขาเนี่ยไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะจุดนี้ก็คือมาเดิมๆจากโรงงานที่ญี่ปุ่นแบบนี้เลยนะครับเวทตรงท้ายเนี่ยนะฮะก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับใหญ่มากนะลูกค้าครับนี่นะฮะ นะครับชุดนะครับตัวนี้เดิมๆจากญี่ปุ่นเลยนะถือว่าค่อนข้าง rare item มากๆนะครับที่จะหาแบบว่ามีมาพร้อมๆกับตัวรถแบบนี้นะครับเนี่ยนะสายเสิร์กนะครับมาแห้งๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับก็ถือว่าแห้งสวยดีมากๆนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ สวยนะคันนี้นะครับแต่ว่าพวกระบบการใช้งานของเขาเนี่ยพูดตรงๆนะฮะผมใช้งานเขาไม่เป็นนะครับลูกค้าครับก็เลยอาจจะไม่ได้มีการลองขับในเทปวันนี้นะครับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าลองไม่เป็นจริงๆนะครับถ้าเกิดท่านใดที่แบบว่าสนใจนะฮะหรือว่ากำลังตามหารถเกร้าท์ติ้งที่แบบว่ามีขนาดกระทัดรัดแบบนี้เนี่ยก็แนะนำนะฮะอยากให้มาลองที่ร้านได้เลยนะครับลูกค้าครับลองขับลอง test ที่ร้านได้เลยพาคนขับนะฮะพาพนักงานของเราเนี่ยมาลองขับลอง test ได้เลยนะครับแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่องนะครับลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวลองไปฟังในส่วนของเสียงเครื่องยนต์ของเขากันหน่อยนะครับนี่นะฮะจึงเดียวอยู่เลยนะครับติดเลยนะครับเดี๋ยวลองปั๊มเบื้องต้นให้ดูนะฮะกดตัวคร่าวๆนะครับ นี่นะฮะ นะครับ กดตัวลอยได้สบายๆนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกตัวเดินเนี่ยนะฮะใช้งานได้ปกตินะลูกค้าครับ เนี่ยนะฮะเดินหน้า ถอยหลังได้ปกตินะครับเนี่ยนะฮะ บิดขวานะครับ บิดซ้ายเนี่ยได้ปกติหมดนะครับตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ พวกตัวเดินพวกปั๊มเบื้องต้นเนี่ยนะครับใช้งานได้ปกติหมดนะตัวนี้นะครับแต่ว่าผมเนี่ยลองได้แค่นี้จริงๆนะเพราะว่าลองลึกๆเนี่ยไม่เป็นนะครับก็ต้องขออภัยไปด้วยนะนี่นะฮะเดี๋ยวมาเปิดฝาเครื่องยนต์กันนะครับ นี่นะครับ ในส่วนของเครื่องยนต์นะฮะตัวนี้เนี่ยนะครับเขาจะใช้งานเครื่องนะครับเป็นเครื่องยนต์4สูบนะลูกค้านะครับเนี่ยนะฮะเป็นเครื่อง4สูบนะเดี๋ยวเราเข้าไปดูสภาพเครื่องนะฮะของเขาใกล้ๆกันก่อนนะครับ นี่นะครับในส่วนของสภาพเครื่องยนต์นะฮะของเขานะครับแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นในส่วนของปั๊มไฮดรอลิกของเขานะครับก็มาแห้งสวยดีทั้งสองฝั่งเลยนะเนี่ยก็ตัวลาดเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยนะฮะบอกได้เลยว่าหาอะไหล่ได้ง่ายแน่นอนนะเพราะว่าเครื่องของเขาเนี่ยใช้งานเป็นเครื่องยนต์คูโบต้านั่นเองนะครับลูกค้าครับเป็นคูโบต้า V2403 นะครับตัวนี้นะครับแล้วก็แน่นอนเนี่ยอย่างที่ได้แจ้งไปพอเป็นเครื่องคูโบต้านะอะไหล่เนี่ยเราก็จะสามารถหาซื้อเทียบตามร้านอะไหล่ยนต์ทั่วไปได้เลยนั่นเองนะครับจะทำให้ในส่วนของค่าอะไหล่เนี่ยเราสามารถ save ได้เลยนะหาได้ง่ายแล้วก็มีราคาที่ค่อนข้างย่อมเยามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่ก็เป็นข้อดีของเจ้าตัว WATANABE ตัวนี้นะแล้วก็พวกเสียงเครื่องการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติเลยนะไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะฮะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับก็ถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัว WATANABE นะฮะ GMWIT นะฮะ 55-2 คันนี้เนี่ยนะครับก็สามารถโทรเข้ามานะครับสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจจะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันนะครับพร้อมกับวิดีโอนะฮะคร่าวๆนะฮะย้ำว่าลองได้แค่คร่าวๆนะฮะก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูกันทางไลน์อีกทีนึงนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับแต่ถ้าให้ดีเนี่ยก็อยากให้มาลองที่ร้านกับตัวเองเลยนะครับจะดีมากๆเลยนะฮะก็ถ้าเกิดท่านสนใจนะฮะก็อย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอฝากไว้ที่นี่กับตัว WATANABE นะฮะ GM นะฮะ WIT นะฮะ 55-2 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านไหนที่ดูแลชอบนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ